ดำเองครับหาเอง
ทำเอง
เป็นวิถีชีวิตประจำของเราอยู่แล้ว
ครับ คือมาจากทะเลสดๆเลย
ใช่ครับบางวันอาจจะมีอันนี้
ครับ
บางวันอาจจะอยากกินมากแต่มาไม่มีดูว่ามันอยู่ยังไงลูกลักษณะตรงไหนเพราะมันฝังอยู่ใต้เลน
ครับ
แต่อย่าลืมเอาปลาหมึกตัวเดียวหนูขึ้นบ่อนะ
โอเค เอาขึ้นมา
ตะโกนทะลั่นเลย
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ได้แล้วของชีวิต
ไปคู่รอบก็จะมีปลาแปลกๆมาบางทีลูกค้าก็ไม่รู้จักชื่อด้วยว่ามันคือปลาอะไร
ใช่ใช่ แล้วครับโอ้ ครับ อ๋ออันนี้เมื่อกี้อย่างหนึ่งให้พี่หนึ่งใช่ไหมเปิดลังคลังแสง
ปลาสกุลปลาสากปลาน้ำดอกไม้ชื่อเดียวกัน
คือชื่อเดียวกัน
อ๋อ
ใช่
ลำบาก
ไปก็ใหญ่เกินมีอยู่แค่นี้
นี่ นี่
เย้สวยป้ายน่ารักเลย
คลาสสิกดีไปครับหอยจอบที่เรากินอ่ะเป็น signature ของร้านเลยนะ
ใช่ครับ
โฮตาเตะเมืองไทยครับ ที่นี่สด
สดมากดำเองครับหาเอง
ทำเอง
เป็นวิถีชีวิตประจำของเราอยู่แล้วเช้าก็ลูกชายก็เอาเรือออกไป
ครับ อืม ครับ
ใช่ครับก็ไปดำหอยจอบดำหอยคางเป็นอาชีพอยู่แล้วไปตามพื้นที่ที่เขามี
ครับ
หอยน้ำลึกประมาณสักสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรถึงเจ็ดเมตร
โอ้เพราะฉะนั้นหอยจอบที่อยู่ในจานที่เรากินกันเมื่อกี้หวานหวานเด้งๆเมื่อกี้คือมาจากทะเลสดๆเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกชายไต่ไปหามาเลย
ครับผม
ดูครับ
น้ำลึกน้ำลึก
น้ำลึกนะหอยจอบนี่ไม่ได้หากินง่ายๆ
ใช่ ก็ต้องดูเป็นดูเป็นด้วย ดูถ้าวันไหนน้ำขุ่นมองไม่เห็น
น้ำโอ้มองไม่เห็น
ขุ่นมองไม่เห็น
จะกินได้เฉพาะวันน้ำใส
อ่าถ้าน้ำใสน้ำก็เรียกน้ำเปิดก็จะเห็น
อ๋อ ครับสำหรับเมนูหอยจอบอะเมื่อกี้ได้ทั้งผัดฉ่าแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ผัดฉ่า
ชาต้มยำทอดกระเทียม
ต้มยำทอดกระเทียม
ย่าง
ย่างเฮ้ยย่างนะหอยจอบย่าง
แล้วก็ ดิบซาชิมิ
ดิบ ก็ได้
ตอนนี้กำลังนิยมครับ
เอ้าเหรอครับ
เฮ้ย
ใช่
ยาซาซิมิ
ปั้นละ
จิ้มวาซาบิเด็ด
ยิมวาซาบิเด็ดเออมันหอยหอยโฮตาเตะเมืองไทยเลย
ใช่ใช่ ใช่
เป็นบ้านเราหอยโฮตาเตะบ้านเราคือเห็นหอยจอบนี่แหละ อันนี้เมื่อกี้อย่างหนึ่งให้พี่หนึ่งใช่ไหมเปิดลังคลังแสง
หลังวัตถุดิบ
เมื่อกี้วัตถุดิบ ก็คือจะสังเกตว่าเห็นปลาโชกุน
อ่า
ปลาโชกุนจริงๆก็คือปลาสาก
ปลาสกุลปลาสากปลาน้ำดอกไม้ชื่อเดียวกัน
คือชื่อเดียวกัน
อ๋อ
นี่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 ปลาน้ำดอกไม้นี่ครับปลาสากตัวใหญ่นะครับไตอะของเราครับ เมนูแนะนำปลาสากครับ
แกงป่า
แกงป่าโอ้ยเนื้อแน่นๆ
ปลา มากทางนี้เขาเรียกน้ำดอกไม้ แต่ถ้าทางเรือที่เรือเขาจะเรียกไอ้สาก
ไอ้สาก
เรียกไอ้สาก
ไต่ก็ตกมาเหมือนกัน
บางทีก็เป็นของเราบางทีก็เป็นของเพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆด้วยกันไต่อะครับโอ้โห
ที่เขาหาได้
ได้ปลากันเพียบเลยครับ เพราะเพื่อนๆก็ตกมาเหมือนกันนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
ออกไปทะเลไปตกมาเหมือนกันวันไหนเราเราได้
อ่าอันนั้นของเราเราก็เอามาอยู่แล้ว
ก็ของเรามาทำวัตถุดิบ
ใช่ครับแล้วก็เป็นปลารอบอย่างปลาสลิดปลาเก๋าปลาดุกพวกนี้
โอ้ ครับ อ่า
นี่จะเป็นของเรา
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่นี่ก็คือหลักๆเลยก็คือมาจากไตนี่แหละออกทะเลกับกลุ่ม
ใช่ครับ
กลุ่มเพื่อนใช่พวกชาวประมงที่หา
เพื่อนๆ มีเพื่อนๆที่อ่ะมาแบ่ง
แล้วก็
วัตถุดิบเรารู้อยู่เพื่อนๆแล้วก็มา
ลูกชายไต่เขาเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ลูกชายหน่อย
ก็คือบางวันอาจจะมีอันนี้บางวันอาจจะอยากกินมากแต่มาไม่มี
ครับ
ใช่บอกแล้วว่า
อ่าครับ
ลูกค้าจะเป็นประมาณนี้ใช่
ให้โทรมาหาไต่ก่อน อยากได้กินอยาก
อืมเออใช่ใช่
บางทีไปคู่รอบก็จะมีปลาแปลกๆมาบางทีลูกค้าก็ไม่รู้จักชื่อด้วยว่ามันคือปลาอะไร
เหรอครับโอ้ ครับ อ๋อ
แต่อย่าลืมเอาปลาหมึกตัวเดียวหนูขึ้นบ่อนะ
ขึ้นมาเฮ้ยเท่อ้าวไม่ใช่แต่ในบอร์ดยังไม่มีปลาหมึกนะ
ไม่มี
เ
ยัง
ไม่มีหรอกไต่อะตัวเดียว
ออ แต่แต่กระเตงก็มีคนตกปลาหมึกได้ไหมครับ
ได้เยอะ
เออได้เยอะเออ
แต่เยอะ ก็เรามันไม่เหมือนใครได้ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วยไอ้ตัวเดียวก็ดูเหมือนเยอะแหละ
เหมือนเยอะเลยตะโกนพลั่นเลย
ลูกออกมา ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกลูกนี่ ได้แล้ว
แรก ของชีวิต
ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยว
โอเค
ขอบคุณมากเลยครับไต่
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่มากันนะครับบรรยากาศดีมากเลย